ไง
โอ๊ยแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ว่าซั่น เอิ้นเฮาแม่ใหญ่ <laughs> โอ๊ยแม่ใหญ่แหมว่าซั่น
ซีเรียส
<laughs> เอิ้นกันแม่ใหญ่จั่งใดเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้หาเอิ้นกันแม่ใหญ่เนาะบ่ทันได้เฒ่าอยู่ <laughs> เอิ้นกันแม่ใหญ่จั่งใดเดี๋ยวนี้ <laughs> นั่นฮอดเสลภูมิแล้วไฟเหลี่ยมพาบๆอยู่หั่น
อย่าสาดมาเด้อสัวขาด
หมูกระทะเนื้อย่างเต็มลาดหน้าพู้นเห็นบ่พู้นร้านอาหาร อึดเลยพู้นน่ะในตลาดเสเฮาพู้นพุบพับพุบพับขึ้นแล้วนี่เริ่มค่ำนี่ไฟแสงสีอู้ยสระว่ายน้ำอู้ยคน พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะอู้ยอันนี้แคทวัน เอ้อพู้นน่ะพู้นน่ะหมูกระทะนี่หมูกระทะนี่อยู่ศาลาลอยนี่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  ถึงศาลาลอยแล้วข้าวหอมถึงศาลาลอยแล้วเนี่ยไฟแดง นี่ไฟแดงจะไปร้อยเอ็ดเด้อข้างหน้าเราเนี่ยขากลับกลับมาจาก อาจสามารถพี่น้อง เต็มถนนอยู่ข้อยบอกว่าไปทางลัดเลยบ่เชื่อข้อยเจ้าจั่งสิมาติดไฟแดงอยู่ บอกว่าไปทางธกสยังบ่ติดไฟแดงว่าซั่น ก็บ่กลับรถไปทางธกส เห็นบ่นี่เจอไฟแดงบ่นี่
โอ้ย ไฟแดงมันก็ต้องมีไฟเขียวล่ะแม่
โอ้กระโดนเนาะ
ไม่สิมาโดนอีหยังดอกเว้ย
นี่ศาลาลอยฮอดบ้านเฮาล่ะ
เดี๋ยวก็ฮอดบ้านแล้ว
สมาชิก ม่วนบ่เล่นน้ำ ยกโป้แหน่คันม่วน เอ้าเบิ่งโป้นี่ล่ะ <laughs>
นัดบอกว่านึกว่าสิบ่ได้เอารถจักรยานแล้วนะ
ง่วงนอนความหมาย <laughs> เอ้าจักเออพู้นล่ะเขาไปพาบ้านไปเอาจักรยาน
หนูอยากไปเล่นน้ำอยู่บ้าน
เล่นน้ำที่บ้านอีกเอ้ายังบ่เข็ดอีกยังสิไปเล่นน้ำอยู่บ้านอีกอยู่
เอาก็สงกรานต์
เอาก็สงกรานต์ทั้งวันพรุ่งนี้ก็เล่นอีกทั้งวันลูก
อืม
ห้าวันสามวันอีก
วัน
สิบสี่สิบห้าถึงวันที่สิบหกเขาถ้าหยุด
เอา งั้นพรุ่งนี้ค่อยสาดน้ำก็ได้
เออค่อยเล่นน้ำก็ได้พรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้แม่พาเล่นอยู่หน้าบ้านเรา
เล่นอยู่หน้าบ้านเราเลยก็ได้ลูก อ่ะอ่ะ พุ่นติดไฟเขียวแล้วเอาไป ฮึบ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  อืม เบ้ยพุ่นน่ะผู้เฒ่าซิ่งพุ่นน่ะละพุ่น เฮ็ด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  เฮ็ดไฟ จำกำอยู่พุ่นเริ่มค่ำรถก็เริ่มหลายเนาะเออคนก็ซุ่มอยู่หม้องหั้นหม้องนี้เล่นน้ำพุ่นตาเตือนเว้ยเต็มถนนน้ำแหม <laughs> ดับร้อนไปได้อีกหนึ่งสองสามมื้อข้างหน้ายัง อ่าบ่ทันค่ำปานใดเนาะเพิ่งเริ่มค่ำนี่สะสารลอยมาแล้วถึงสารลอยแล้ว อึบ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  นะถึงสารลอยแล้วก็ จะฮอดบ้านดงแล้วเห็นบ่นี่สะพานลอยล่ะนี่
ไปสั่งมาม่าบอกปีเลย
น้องมาจากบ้านมาแล้วเนาะบ้านเราก็มา ครอบครัวเราก็มาเล่นน้ำอยู่บ้านอาหน้าเบิดมื้อตั่ว จังว่าเพิ่นไปเล่นนำเขาล่ะจังว่าสับสนเรื่องนาฬิกาล่ะว่าจักเพิ่นไปถอดไสน่ะ
หาอยู่ในห้องก็บ่เห็นในครัวก็บ่เห็น
เฮ้อหาจั่งใดผู้หนึ่งเมี้ยนเรือนเบิดมื้อมันสิมีมาแต่ไสเนาะ
เอ๊ ปกติของถอดไปไหน
ยังยังว่าปกติมันก็บ่ค่อยถอดเดะ
ร้านบ้านเพื่อนมันอยู่ตรงไหนนะใกล้ถึงยัง
บ่ ไปอีกไปอีกไปอีก
อยู่หมู่สองใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยพี่นัทจะไปเอารถจักรยาน นี่ไงนี่ไง ใช่ไหมพี่อ้วน
ไปอีก
ไปอีก ไปไหนอะโอ้ยพุ่นอะเต้นอยู่กลางถนนพุ่นอะเอาใส่ลงไปพุ่นเออสองคนหนึ่งกับมวนเนาะอุ้ยสองคนหนึ่งกับมวนเนาะผู้เดียวกับมวนเนี่ยอันนี้ก็ได้ <laughs> นั่งผู้เดียวกับมวน
ไปอีกตรงป้ายสีแดง
นั่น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 
ๆหนูต้องข้ามหนูข้ามถนนไปได้ไหมลูกตรงไหนอะใกล้ถึงยัง ไปถึงตรงเต็นท์ อ๋อยังใช่ไหมเต็นท์นี่เหรอ
ดอกเฟื่องฟ้านั่นบ่ดอกจำปานั่นแม่นบ่
เต็นท์เขียวนี่เหรอลูก ใช่อืมอืม
โอ้ยรถเต็มถนนพุ่นพากันขี่รถสาดน้ำกันพุ่นน่ะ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 
เออนี่ไงเขาสาดน้ำพอดีเลยไปลูก
ไอ้ก๊อบมามื้อนี้เด้ล่ะเดี๋ยวก๊อบมันก็พาเด็กน้อยขี่รถไปสาดบ่ปีกายนี่ปิดดีๆลูกอ่ะไป
ดูรถด้วยนะ
อืม
พุ่นเห็นบ่พุ่นเขาสาดน้ำทั้งรถพุ่นใส่ล่ะบักรถนายมันนั่นนัดมันอยู่ไสล่ะบังหั่นมันนี่บ่อ๋อเดี๋ยวพี่ไปเอาจักรยานเนาะโอ้ยรองเท้าบ่ใส่มาจั่งใดมาเล่นน้ำ
เออมาจาก
อุกอังเอ้าจนไปฮอดอัสสมาดเกือบบ่ใส่ <laughs> เออเออเงือดไหล
มี
เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นแหละเด็กผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงนะ
นี่เด็กกองอยู่ต้นยาววันนี้หรืออย่างไง
นี่นี่เขาเจ้ากำลังแห่ต้นเงินหรือเปล่านี่พวกเต้นอยู่ตามถนนกึบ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 
เออแต่แมนบ่แมนบอก
นี่เด็กกำลังแห่ไปเห็นบ่นี่ซุ่มนึงนี่
ไปนี่ น้องกิ๊บมันมาบ่น้องกิ๊บมันเล่นอยู่แถบนี้มันโอ้
ไผ นั่นเด้อีจิ๊บซี่บ่
ฮะ
บ่แม่นเอาพุ่นเขาเจ้าแห่ต้นเงินเห็นบ่พุ่นฮึบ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 อยู่พุ่น
เออมันโกมันอยู่นี่บ่
ย่านแม่นอยู่เด้อปาดมโหรีนั่นล่ะเขาเต้นอยู่หน้ามโหรีนั่งตู่บ้านนั่น
นี่ นี่แหละ
นี่ละนี่ละ
บ่ฮอดใจจักเทื่อดอกดันกองไว้
เออดันกองว่านกองจนตำดากเขาเนาะซ่าอะไร
ใส่ล่ะเสียโกอยู่ใส่ล่ะ
นี่นี่เอ๊บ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 นี่เด้มโหรีอ้าวเออน่ะเออน่ะเออน่ะคนน่ะพี่น้องกลับมาทันพอดีก็จะกำลังแห่เดี๋ยวเฮาไปรัดนี่เด้ไอ้เสน่ห์นี่เด้
เมื่อกี้หนูเห็น
นี่เด้บ้านยายหน่อยนี่เด้บ้านเฮาคุ้มเฮามันแลอยู่พี่แล้วฝุ่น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 บุ้ยเดี๋ยวเฮาไปรัดอยู่บ้านเฮาฝุ่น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 ต้นเงินเต็มบ้านอยู่พุ่นน่ะฝุ่นฝุ่นฝุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ล่ะต้องหมูจังอยู่ใส่ล่ะแม่
จักบ่ฮู้คือกัน
นั่นไงนะโก้
ไหน
ใส่
นั่นไงเสื้อขาวๆอ่ะ
นั่นเด้บักโก้แซ่แม่อยู่นั่นเด้ <laughs> นั่นเด้มันยืนเพอเวอร์อยู่นั่นเด้นั่นเด้บักโก้นั่น
กลับบ้าน กลับบ้าน
ไปเลย
กลับบ้านคุณรถ
กลับไปเลยกลับไปเลย
กลับน้ำบ่นั่งเอาหน้าเอามันมา
ไอ้แบงว่าไดดา
ครับกันใดเขามาแห่ต้นเงินเขาก็สิม่วนของเขาตัวเนาะ เขาก็เล่นแต่ผู้ชายเขาได้หล่ะบ่มีหยังได้หล่ะ ผู้ใดเมื่อกี้นี่
ไอ้ก้อย
อ๋อก้อย
ไอ้กุ้งบอกว่าอะไร
กลับไปเลยกลับไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยเขามาลัดอยู่นี่หอมเดี๋ยวเด้อ
ก็อยู่นี่นี่แหละอีเนี่ยอีหยังอยู่ใส่บ่เห็นมีเลย
บ่มีเพิ่นก็เต้นอยู่หน้ากรมโหรีเพิ่นบ่เกี่ยวกัน
เออ
พี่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 เฮาพี่เฮาไปถ่ายเอาอยู่พี่นี่นี่นี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ อันนี้กับมโหรีคือกัน แบบว่ามันแล้วแต่ผู้ใดสิแห่ออกมาแหมแต่ว่าคณะใหญ่อยู่พุ่นมันถอนี่อันนี้นี่ซุมนึงกำลังเข้าไปแล้วนี่จนคำค่าตาบ่ต้องห่วง
โอ้เป็นผู้ใดมานั่งอยู่นี่
เออ
ไปใส่หมดละ
มีเบิดแล้วซุมนี่ล่ะมันไปแล้วเห็นบ่นี่ นี่ รถไอ้เติ้นตัวนี้คันขาวนี่
เออคือแม่น
มาครอบครัวมึงเข้ามาเล่นน้ำนี่หมดมือบ้าน เอาฮอดบ้านเฮาล่ะพี่น้องบัดที่นี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยกขบวนไปใส่กล่องมโหรีทั้งพุ่นแล้วพี่น้องมึงเหลือตั้งแต่เก้าอี้ก็บ่มีคนเด้อบัดที่นี่